เพิ่งอ่านหนังสือเล่มนี้จบสนุกมาก อย่างกับไปกับเขาด้วย หนังสือเล่าเรื่องการเดินทางของคณะเดินทาง ยี่สิบสอง คน ที่ใช้ชื่อกรุ๊ปทัวร์ว่าไฮโซอียิปต์พอคิดว่าครั้งนี้ไปกับ private tour แล้วจะได้กินหรูอยู่สบาย แต่เพียงแค่เหยียบดินแดนแห่งอารยธรรมในอียิปต์เพียงแค่ไม่กี่นาที ชื่อกรุ๊ปก็เปลี่ยนไปทันที จากไฮโซอียิปต์สู่อียิปต์ ซะงั้น คนเขียนเล่าเรื่องได้สนุกมาก บรรยายเห็นภาพเห็นบรรยากาศ ความสนุก ความแปลกใหม่ ทริคการเอาตัวรอดจากสถานการณ์ต่างๆ ระหว่างทางเนี่ยมีเรื่องเข้าหาตลอดไม่เว้นแต่ละวัน เป็นความบันเทิงที่มาพร้อมสาระความรู้เพียบ ทั้งแบบย่อและก็แบบละเอียด มีให้เลือกสรรเลือกเปิดอ่านกันได้เลย ได้ความรู้สึกสดใหม่เหมือนเราอยู่ในกลุ่มทัวร์กับเขาด้วย แต่ถ้าใครจินตนาการภาพไม่ออกนะ อ่านหนังสือจบแล้วลองเข้าไปดูในช่องแดง ชื่อช่องยักษ์คิ้วไทยแลนด์ แก๊งเนี้ยเขาทำคลิปไว้ด้วย ชอบมาก